ไปน้
วันนี้วันอะไรมีเรียนว่ายน้ำด้วยเหรอ
อยู่ถึงม.1 ค่ะเธอเราขึ้นไปเอาอยู่บ่
อะไรทำไมสวยจัง
ไปลูก กินปลา ถ้าเรากินข้าวเจ้าเรากินข้าวเหนียว
ชุดว่ายน้ำเขาบอก
ลลิสาสวัสดีค่ะ
มาลูกมาขึ้นลูก
เขาบอกชุดว่ายน้ำ
มาขึ้นนี่นี่
อ๋อเป็นชุดว่ายน้ำแบบกระโปรง
ด้านหน้านี่ลูก
เขาจะขึ้นด้านหลัง
รู้สึกว่ากระเป๋ามันจะใหญ่กว่าตัว
เขาอยากขึ้นข้างหลัง <laughs>
ลลิสาสวัสดีค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะเลยลูกสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ตอนเย็นเจอกันใหม่นะคะ
โอ้โห
ทานข้าวแล้วใช่ไหมคะ
ดูนั่ง โอ้โห
วันนี้เรียนว่ายน้ำ
โอ้โห
จับดีๆลูก จับแน่นๆจับแน่นๆ
เป็นกระเป๋าอย่างเดียวแต่ตัวเขาได้
จับแน่นๆจับแน่นๆ เอ๊ะทำไมโรงเรียนเขาทำกระเป๋าใหญ่จังอ่ะเขาน่าจะทำไซส์เดียวเนาะ
เขาทำแบบยันมอเลยนะ
ก็ทำให้จนถึง
อนุบาลมอเลยไง
ไอ้ป .6 มั้งโรงเรียนนี้เขามีถึงป.6 อ่ะ
นะ
เขาทำไซส์ใหญ่ไปเลยไง จริงๆแล้วต้อง
มันน่าอนุบาลก็มีอีกรุ่นหนึ่งเนาะ
อีกน่าจะทำอีกไซส์หนึ่งไง ดูนะเอียงกระเทเล่เลยหนักกระเป๋านะฮะ
สึกเขาพูดได้เลยค่ะโม
เอาไปแล้วเอา
ว่าไงเลโก้ร็อกกี้
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเขี่ยดู
ไปแล้ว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 
เหงาไหมเหงาไหม
เขี่ยแยะ
เจ้านาย นายใหญ่ไปเรียนกรุงเทพแล้วคิดถึงหรือเปล่าเนาะ บอสใหญ่ไปกรุงเทพหรือบอสเล็ก คนเดียวไม่มีเพื่อนเล่นใช่ไหมล่ะ อยากให้ YouTube เล่นด้วยใช่ไหมล่ะ
อย่าให้ยูทูบเป็น เอาอย่างนั้นหรอก
อันนี้ขี่หาอะไรนะอินทิราเนี่ย
ดูเห็นว่าปีที่แล้วมันขึ้นเยอะ
เอามันจะจูบหน้าไปที่บ้านแล้วบ้าน ว้าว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  จุ๊บจุ๊บหน่อย
มันมีเห็ดเหรอปีที่แล้วเหรอ แถวเนี้ยนะ ครับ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 
ขึ้นน้องเสือแหละ
อืม
เยอะมาก ปือดินเลย
ว่าไงอยากพูดอะไรอยากบอกอะไรบอกมาเลย อ๋อโอเคได้ได้ได้ แล้วยังไงอีก อ๋อครับครับครับ เหมือนเดิมเนาะเหมือนเดิมเนาะ
มันบอกหิวข้าว
ก็นี่ไงบอกว่าเดี๋ยวให้ย่าชี้เอามาให้เหมือนเดิม <laughs> เป็นยังไง มันกินไม่ได้นี่มันกินไม่ได้ <laughs> ครับ โอ้ย น่ารักจริงๆโอเคโอเคโอเค bye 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 <laughs> อินทิราเกิดอะไรขึ้น
อ้าวเป็นไง
หาพากรอบมากเลย
อินทิราไปเจอมาได้ยังไง
เร็วเร็วเร็วโอ้โห
สงสัยเขาเขี่ยลงข้างทางอ่ะ
<laughs>
กิน
เออมานี่แหละเสือชอบกินแบบนี้
แตงโมลูกสุดท้าย
เลย
ของกิจการแตงโมพันล้านเรานะฮะมันหลงไปอยู่ข้างๆนะครับ
นั่นแหละแบบนั้นแหละ
บ่สนคนเบิ่งทาง
โอ้ยอร่อยนะเนี่ยแบบนี้แหละหวานคอย
บ้านเนาะ
ชอบกินแบบนี้
ดูสิ
อ๋อ
ยังไงก็หวานยังไงก็หวาน
บ่สนคนทางบ้านกราบขอบพระคุณค่ะต้องกราบ
นี่นะคะ
ยังไงก็อร่อย
ขอโทษขออภัยนะคะ
นี่นะ สงสัยลุงช่างจะเขี่ยลงข้างทางอ่ะมาที่บ้านไม่เจอ
<laughs> ลูกสุดท้ายของสวนแตงโมพันล้านของเรา
คุณธนพรนะคะ
โอ้ my god ไม่น่าเชื่อนะฮะ
นะคะกินเลย
นึกว่าจะไม่ได้กินอีกแล้วนะครับเพราะเมื่อวานลุงช่างไถนาแล้วนะฮะ
คนเบิ่ง ทางบ้านเลยเนาะ
เหรอ
ฮะ
เหมื
ต้องขอโทษนะคะคุณอภัยวัน
อนสีน้ำเฮลบอยใส่เข้าไปเลย
หวาน นึกว่าจะไม่หวานนะดูออกสีแบบชมพูซีดๆนะฮะ
คุณไพรินนะคะสวัสดีค่ะคุณไพรินคุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษสวัสดีค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 กินเอง
คุณสิริออนนะคะคุณอิงออนคุณ
แกไม่รู้เรื่องแล้วผู้ทำให้
ภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษคุณคนไกลบ้านคุณภาษาอังกฤษคุณดาอาชิคุณไพรินคุณอัธยุทธคุณวันเล็กไม่ใช่แกงปลาใส่ผัก นี่แกงผักใส่ปลา
ว้าว
ต่างหากขอบคุณค่ะคุณดวงใจบุญมาคุณดวงใจบุญมาคุณวันเล็กคุณดวงใจบุญมา
หวาน
เสือชอบกินแบบนี้นะ
ภาษาอังกฤษสวัสดี
เราไม่ชอบกินแตงโมนะเห็นสุกมาก
ตอนเช้า คุณดาวสวัสดีค่ะคุณภาษาอังกฤษคุณดวงใจบุญมานะคะขอบคุณค่ะ
เราชอบโทนสีแบบนี้
โอ้มีเนอะ
ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะขอลงไลฟ์ก่อนเด้อ1 ชั่วโมง20 นาทีละ
เอามากิน
แตงปลอดสารพิษเด้อ
แตงปลอดสารพิษจาก
เอา
ไร่พันล้าน
ไปร้าน
ไล่สดอยู่
แล้วก็ลืม
ไล่สดหนูจะมี FC หรือเปล่าเน็ตหมุนบอกไม่รู้
ไม่หมุน80 คนแล้ว
ยังอยู่
จริงเหรอ
นี่ไง85
มา
ว้าว
กินแตงโมค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะแตงโมลูกสุดท้ายของเราแซ่บหลายแซ่บหลายนะ
เอาปาดแล้ว
ไปกินกันทุกคน
บาทแล้วบาทแล้ว โอ้โห
อันนี้ก็แกงนะฮะให้เห็นจะจะชัดๆนะฮะที่แม่ดาแกงมานะครับ
นี่แหละ ของธรรมชาติไม่ได้จะปลูกไว้
แมน
หน้าฝนเราจะปลูกไว้ไงไม่ต้องรดน้ำ
นะเมื่อวานลุงเขาไถนานะฮะ
เขาบอกว่าทำนาปุ๊บ
มันก็จะ
ลงไหลเลย
มันเป็นแบบนี้นะฮะเตรียมแล้วนะฮะเตรียมทำนาฤดูกาลปี
ทำนาปุ๊บ
2568 แล้วเนาะ
ทำสวน
แม่ดา
ปลูกเลย
หลังจากที่ไถกลบแล้วต่อไปจะไถอะไรอีกอ่ะ
ไปมา ไป ไป
ไถฮุดแล้วก็ เขาเรียกว่าไถก้นแล้วก็ไถ
ค่ะ
ปั่นแล้วก็หว่านข้าว
ไถปั่น
มันค่อยเรียกคาบนะเนาะ
เออเออเออไถคราดใช่ไหม
เออมันเสือเรียกเหมือนค่อยไหม
ไถคราดเออบ้านเราเรียกไถคราดแต่ทางภูไทยเขาเรียกไถปั่น
คาดเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่คาดแล้วมันปั่นเอา
ก็นั่นแหละ
อ๋อ
ตีดินเอา
อืม
บ้านเราก็
พอใช้รถใช่ไหมเออมันไม่ใช่การไถคราดเหมือนเมื่อก่อน
ถ้าคาดมันก็จะแหลมๆเนาะ
ที่เป็นไม้เนาะเมื่อก่อน เป็นไม้หรือเหล็กนี่
เป็นไม้เป็นเหล็ก
เราก็ได้ทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เดี๋ยวไปกินหน้ากัน
แหละ
ภาพบรรยากาศนะคะบ้าน
ตอนเช้านะคะ
ชายทุ่งนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะแกงมะดาหมดหม้อเลย้
โอ ยมะละกอของเราดูคุณผู้ชม นะฮะขอบคุณสำหรับการกำลังใจนะฮะที่ดูคลิปให้กับพวกเราทุกคนทุกช่องนะฮะ สวัสดีครับผักรวมนะมีน้ำพริกสุรินทร์
ก็ขึ้นในใจอยู่ ป้าดาขึ้นนานแล้วแท้แกงป่าก็อยากกินแกงป่า
มีข่าจาก
เอาแล้วลงไปเปิดประตู
นะโซ่พิสัยนะมีห่อหมก
บอก
หน่อไม้นะครับ รอบแรกเนี่ยผักบุ้งไฟแดงหมดไปแล้วนะฮะ
วิ่งไปเปิดประตูแล้วก็เก็บผัก ย่าอ้วนไม่ใช่อะไรนะอ้วนย้อนผัก อดใจบ่ไหว
มีมะละกอเฮ้ยไม่ใช่มะม่วง
มะละกอหมดระบบป้าที่บ้านมึง
แล้วก็อะไร
กอสุก
ฮะ
มะละกอสุก
ไม่มีแล้วยังมีที่ไหน
มาค่ะพี่แกงปลาสุกแล้วมากินด้วยกัน
วันนี้ดาด้าไม่ได้แต่งหน้า
รีบตื่นสาย
นั่น
ไม่ทันเพื่อน
นั่น
อืม มาถึงมาก
ให้เขาไปหมดแล้วยังมาถามมาแล้วก็สุก
ดาด้าตื่นสายก็เลยไม่ได้แต่งหน้านะฮะหน้าก็เลยดู
ไม่มันมีสองลูกเด้มันนั่นนะ
วันไหน
ซีดๆนิดนึง
วันนั้นนะมันมีสองลูกก็ว่าเจ้าลูกที่ สุกคักๆเลยนะ
อืม มันไม่มีก็ย่าก็ผ่าครึ่งลูกกินไงวันนั้นเนี่ย
ม้วนแล้วก็ม้วน
ม้วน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 
ถ้าคุณยูโรไปลูกหนึ่ง
ไม่มีเนื้อเสือเนาะ
แล้วก็มีอีกลูกหนึ่งที่วางไว้ด้วยกันนะ
ไม่ม
เฮ้ยจะบอกว่าอะไรกันเนี่ยป้าย่า
ี
อะไรมันแพ้
ไม่มี ย่าไปให้น้ำมนต์สองลูกไม่เหรอวันนั้น
อืม อืมไว้น้องมันสองลูก
อ๋อให้คุณยูโรไปลูกหนึ่ง
อืม
ปุ๊ปาดเมื่อวานจำได้ไหมที่เป็นรูอ่ะ เออนั่นแหละ
เออ
คนปาด
ไปแล้วใช่ไหม
คนปาดไม
เออที่เป็นรูนั่นแหละ
่ตอบสักทีคนปาด
เออ
อืม
ไม่รู้เรื่องละ
ค่อยถามย่า
ที่มะละกอเป็นรู
ย่าถามค่อยค่อยก็ไม่รู้เรื่อง
น่ะ
เออนั่นแหละลูกนั้นแล้วก็ถามหาน่ะ
ค่อยไม่รู้เรื่อง
ก็จะถือไปตำแตงไทย
เออบักก็มาแต่งไทยวะ
เราก็ไม่รู้เรื่องนะ โอ้โห
ซ้อนกันบ้าง
เก็บของก่อน
เอาค่อยเนี่ย
นั่น
ภาพชัดแจ๋วไม่เห็น
ซ้อนได้
ไม่สอน FC นะดูยากนะคะรอบสอง นะ เป็นแพ้ยอดบวบ เห็นยอดบวบเป็นมัก
ว่าชอบกินข่า
ยอดบวบแถวนี้ก็ดีเหมือนกันฮะ
ชอบกินข่า
อืม
ก็เมื่อกี้นี้นะตรงมาดานั่งก็จะเป็นเสือนะย่าก็ยังนั่งที่เก่านะตรงปุ๊นั่งก็จะเป็นป้าในบ้าน
ที่เดิม
คืออันคืออยู่ประเดดแดดเนาะ
มันมี
ยาตากผ้า
มุ่ง10 โมงฝนตก
ยาตากผ้า
50%
เราจะเหมาปลาคนเดียว
กินปลาอะไรฉลาด
ต่อไปก็จะไปเยี่ยมบ้านป้าดาบ่อยๆเพราะป้าดามีผัก
เออไปเยี่ยมเด้อช่วงนี้
เวลาเช้ามาเขาก็จะเวนหาผักเนี่ย
กำลังงาม
กว่าจะได้แกง ได้คอนเทนต์อีกหนึ่ง
กำลังงาม ผักนี่ยะ
อืม
อีกหน่อยผักบวบมะละก็กำลังขึ้นค้าง มะละที่ให้ไปปลูกนะไปบ้าน
เสือขึ้นแล้วเหรอ
เออกำลังงาม
เสือ
โทรศัพท์พี่สุดยอดมากเลย มันพูดอยู่คนเดียวอยู่ในร้าน
อืม
มันยังมีชีวิตอยู่มันเปิด
มันพูดดับอ่ะ
เออ
ทั้งคืนเลยบ่
นั่นแหละขโมยมุกมันกลัวดีที่ว่า
ไม่ต้องกลัว
มีคนอยู่
มีคนนอนคุยกัน
ขนาดตัวเองยังผวาเอง
ใหม่ๆค่อยปั่นค่อยก็ผวานะใครมาพูดวะแต่ตอนนี้ค่อยรู้แล้ว
ทางเงียบแล้ว
เพราะแบบว่าถ้ามีคลิปแบบว่า
ทางเงียบจะผิดปกติใช่ไหม
มานี่มานี่
ตกใจ
มานี่มานี่ อย่างเงี้ยก็คือแบบเหมือนมีคนเรียกอะไรก็เดิน
มันมีอยู่คลิปนึงอะ ย่าเรียกอะป้าตาล ป้าตาล จริงนะย่าหนูผงาเลยเอ้า
เหรอ
ย่าไม่เรียกป้าแตนเลยตรงแถวนี้วะ นอนหลับอะ
โอ้ยกินผักนี่แซ่บหลายเด้อ